ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพอดีผมมาถ่ายคลิปที่กัปตันฟาร์มนะครับพอดีมาเข้าห้องน้ำเห็นห้องน้ำที่ฟาร์มนะครับทำได้สวยนะครับแล้วก็แปลกนะครับท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำที่ทำจากวงบ่อเอามาตัดนะครับทำลักษณะ ห้องน้ำขอนไม้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเขาทำแบบไหนนะครับ นี่ครับสำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมนะครับท่านผู้ชม ด้านในก็จะมีชักโครกนะครับ แล้วก็ จะทาสีนะครับ สีเขียวอ่อนสดใสนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีก๊อกน้ำนะครับ สำหรับประตูนะครับก็จะเป็นประตูเหล็กนะครับก็ข้างนอกนะครับจะใช้หลังคาเหล็กนะครับหรือเมทัลชีทนะครับทำเป็น ประตูนะครับนี่ครับ สีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับก็จะ เป็นปูนนะครับ เอามาทำคล้ายๆขอนไม้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมอ้อมไปให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะ เหมือนกันทุกห้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูห้องนี้บ้างนะครับ ด้านนอกก็จะ ทำเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ลักษณะเป็นตอไม้ เป็นการปั้นปูนนะครับเลียนแบบธรรมชาติ นี่ครับ นี้เป็นอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำก็ทำแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ ปั้นปูนขึ้นมา เป็นลักษณะขอนไม้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านใน อีกห้องหนึ่งนะครับ ด้านในก็จะ คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็สวยงามนะครับทำแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเผื่อเป็นไอเดีย สำหรับท่านผู้ชม นำไปสร้างไว้ในสวนนะครับ หรือในฟาร์มของท่าน สำหรับหลังคานะครับก็จะใช้ หลังคาเหล็กนะครับท่านผู้ชมเชื่อมขึ้นมาเป็นโครงมันลักษณะ แบบนี้นะครับเป็นลักษณะเพิงหมาแหงน แล้วก็จะมุงด้วย หลังคาสังกะสีนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับนำไปประยุกต์ใช้ ที่ฟาร์มหรือที่สวนของท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ